ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาตกเบ็ดคือเก่าแล้วครับ ห้วยบางทรายนี่แหละครับเป็นน้ำสาขาของ แม่น้ำโขงเฮานี่แหละครับ มาครับมาลุ้นกันครับย่ำบ่ายๆครับ หมายแรกครับหมองแรก หมายแรกไม้สองแล้วครับ หมายแรกครับเนี่ยสิโดนมาครับ ลองเบิ่งครับ มาโดนแล้วครับมาโดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โห กินใต้น้ำเลยครับโอ้งัดครับงัดก่อนครับงัดก่อนครับ มันจะไปน้ำน้ำไหลครับ ป่าธรรมชาติเนี่ยมันก็เรี่ยวแรงดีครับ งัดก่อนครับงัดก่อนโอ้ไซส์บ่ใหญ่ปานใดครับ ตัวนี้ น่าจะมีเจ็ดแปดขีดได้ครับ gripper หนีบซะก่อนครับผม มาครับ gripper หนีบมาครับได้ตัวมาแล้วครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกแหกมานครับผม พอมีไซส์อยู่ครับตัวนี้ครับ อาจจะเจ็ดแปดขีดได้อยู่ครับ หมายธรรมชาติล้วนๆครับ ห้วยบางทรายเฮาเนี่ยแหละครับ แม่น้ำสาขาไหลลงแม่น้ำโขงครับ โอเคครับ มาหมายที่สองครับเถิบลงมาอีกครับ ย่างเถิบลงมาอีกครับหมายนี้ครับ เอาครับ หมายแรกครับ หมายที่สองเลยครับย่างลงมาอีกประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรครับ เป็นหมายน้ำไหลคือกันครับ เอาครับ มาครับ โดนครับโดนครับโดนครับตัวนี้ครับโดนครับอ้อง โดนครับผมโดนครับโอ้โหงัดกันครับงัดกัน รู้สึกว่าตัวนี้สิตัวใหญ่ครับมีไซโอปลา แลนลงน้ำเลยครับตรงงัดกันครับ ตรงงัดครับโอ้โดดเลยครับโอ้โหมันโดดเลยครับตัวนี้ครับ อือมันมีไซส์ครับตัวนี้ครับ โอ้โดดอีกแล้วครับโอ้โหมันโดดอีกแล้วครับอืม มันโดดเลยครับตัวนี้ครับ โอ้ gripper หนีบเลยครับ gripper หนีบซะก่อน ขีบขึ้นมาครับมาเบิ่งไซส์ครับว่าตัวใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้นะมีไซส์โลแน่นอนครับตัวนี้ครับ ไซส์โลมีแน่นอนครับผมตัวนี้ มาครับ มาเบิ่งครับโอ้โหตัวนี้ไซส์โลครับนี่ครับ มือนี้ก็ได้สองตัวนี่แหละครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปให้เบิ่งครับผมสวัสดีครับ